สวัสดีครับพี่เปียวโต้ครับผมโอ้โหวันนี้นะครับ เราอยู่หลังร้านนะครับผมนี่วันนี้เรามีอะไร
สวัสดีลูกค้า สวัสดี FC ก่อนครับผม
วันนี้รีบมากเลยนะ
วันนี้เรามีเป็น
มืดละ
Honda CR-V ปี 2003 ครับพี่ ตัวนี้เป็น 588 นะครับพี่
ท็อปสุด
เป็นท็อปสุดของรุ่นแล้วครับ
แล้วก็มือเดียวป้ายแดงด้วย
มือเดียวป้ายแดงครับผม
ไม่เคยแก๊สด้วยน้ำมันล้วนรีบนิดนึงครับวันนี้อาจจะเย็นไปแล้วนะฮะอาจจะนึงดูคร่าวๆดีกว่าไวๆเลยวันนี้นะครับ Honda นะครับ CR-V นะเพื่อนๆเข้ามาอีกแล้วจากปี 2003 นะครับตัวท็อป รถสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูคร่าวๆไวๆก่อนเดี๋ยวดูท้ายเลยแล้วกันนี่นิวเปิดท้ายพี่หน่อยสวยๆเลยนะ แผงประตูนะครับแผงประตูหลังครับก็ยังสะอาดอยู่นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงเหมือนเดิมครับโต๊ะเรายังสะอาดเอี่ยมเรียมกิ๊บๆท้ายเป็นไงมั่ง โอ้โหสวยสดงดงามแต่ดูภายในนิดนึงคันนี้ไปเร็วหน่อยนะจ๊ะ FC นะครับเพราะว่ามันมืดแล้วจริงๆนะครับแต่ว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะเอามาให้ยนต์โฉมกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะดูตัวเต็มพรุ่งนี้อีกทีนึงนะที่วางแก้วนะครับก็ยังสวยอยู่นะครับคอนโซลสวยหมดเลยสตาร์ทรถเลยน้องนิว ABS นะครับ Airbag คู่นะครับ สตาร์ทติดชึ่งนะครับรถเรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะแผงหลังก็โอเคนะครับ เนี่ยพนักแขนนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับสวยๆเลยไปห้องเครื่องเลยดีกว่า คันนี้ต้องเร็วนิดนึงนะจ๊ะต้องขอโทษทีมืดไปนิดนึงนะครับแต่ว่ายังเห็นอยู่นะ ภาษี67ด้วยเห็นไหมครับ สวยๆก็เลยทีเดียวนี่ฮะ แม่ ห้องเครื่องถือว่าสวยมากๆนะครับสติกเกอร์นะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ นะครับคานหน้าสวยจริงๆนะครับ ดูสิครับรถเดิมมากๆมือเดียว ป้ายแดงไม่แก๊สด้วยน้ำมันล้วนเลยนะจ๊ะรหัส588ตัวท็อปแผ่นเพจอยู่ครบหมดคันนี้บอกเลยแสนกลางๆไม่แพงดูเครื่องสิ โอ้โหหลังเลย สวยจินๆเลยทีเดียวอ่ะปิดฝากระโปรงนะครับรถเดิมอย่างมากๆ มาแล้วครับ Honda CR-V สุดสวยของเราปี 2003 ออโต้มือเดียวป้ายแดง น้ำมันล้วนไม่มีแก๊สคันนี้เท่าไหร่ดีน้องหลัง
165,000 บาทครับพี่
สุดยอดเลยนะคันนี้บอกเลยสวยๆเลยวันนี้สุรเดชไม่อยู่นะครับวันนี้บอกไปไหว้พระ
ไม่อยู่ ไปไหว้พระ
ใจบุญซะด้วยนะครับอ่ะมีหน้าทำไมวันนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยดีเนี่ยโอเคขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอต่อยพี่หน้าขอบคุณครับ
สงกรานต์